ในขณะนี้เนี่ยเราได้รับรายงานว่า มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ จำนวนเก้ารายแล้วก็ได้รับ บาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย โดยมีบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายจำนวนสามหลัง จากการตรวจสอบนะครับการผลิตประทัดลูกบอลไล่นกเนี่ย เป็นในในการที่ได้ดำเนินการโดยที่ไม่มีใบอนุญาตถูกต้องแล้วก็ไม่มีเครื่องจักรในการประกอบกิจการนะครับโดยคนงานจะใช้ในส่วนของการบรรจุดินปืนและส่วนประกอบต่างๆ ขณะนี้เนี่ยในเบื้องต้นนะครับเราได้นำร่างผู้เสียชีวิตทั้งหมดมาเพื่อดำเนินการในการที่จะพิสูจน์อัตลักษณ์และยืนยันตัวตน ในส่วนของ เรื่องของการ ตรวจสอบทางด้านผลของการพิสูจน์หลักฐานทางด้านคดีต่างๆพนักงานสอบสวนและก็ในส่วนของทางผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็กำลังดำเนินการในการที่จะสอบสวนต่อไป ทางจังหวัดสุพรรณบุรีครับได้เปิดในส่วนของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ขึ้นที่วัดโพธิ์ท่าทรายแห่งนี้ ก็จะได้เป็นจุดในการประสานงานให้ความช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนหรือว่าญาติผู้เสียชีวิตในการที่จะติดต่อประสานงานซึ่งก็จะมีการช่วยเหลือทั้งในส่วนของเงินที่เป็นเงินจากส่วนราชการต่างๆจากภาคเอกชนมูลนิธิต่างๆจากกาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งตรงนี้ก็จะได้ได้ดำเนินการในการที่จะทำให้ครบถ้วนเรียบร้อยเพื่อเป็นการเยียวยา ในส่วนของผู้ที่ครอบครัวของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับจากการที่ได้สอบถามจากพยานบุคคลในละแวกใกล้เคียงเนี่ยก็เป็นลักษณะของการที่นำมาเป็นครั้งคราวเอามา มาบรรจุอยู่ที่บ้านซึ่งตรงเนี้ยโดยหลักแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ที่ เนื่องจากว่าการที่จะประกอบ ในเรื่องของประทัดระเบิดพลุ พลุนะฮะไม่ใช่ระเบิดขออนุญาตประทัด พลุแล้วก็สิ่งที่ดอกไม้เพลิงพวกนี้มันก็จะเป็นเรื่องของของการที่จะต้องได้รับอนุญาตของสถานที่ที่ถูกต้องมีความปลอดภัยแล้วก็มีสถานที่เก็บ วัตถุที่จะสามารถทำให้เกิดอันตรายได้เนี่ยที่เป็นสัดส่วนและมีความมั่นคงแข็งแรงอันนี้เป็นหัวใจสำคัญ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราพยายามดูว่าสิ่งที่เราจะสามารถ นำไปหาถึงต้นตอของการที่ทำให้ประทัดตรงเนี้ยมันมาอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยมาจากที่ใดแหล่งใดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เราจะต้องดูจากหลักฐานที่ที่ทางพนักงานสอบสวนจะเข้าไปดูในที่เกิดเหตุด้วยนะครับเรื่องของการตรวจตาเนี่ยนะครับเรามีการทำงานโดยตลอดและต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจ การต่ออนุญาตใบอนุญาตประจำปีการตรวจประจำในทุกๆเดือนของ สิ่งที่เป็น สถานประกอบกิจการที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นประเด็นปัญหาแล้วก็ผมคิดว่าเราจะต้อง ใช้กลไกของ พี่น้องที่จะช่วยเราในหมู่บ้านในการที่จะแจ้งเบาะแสข่าวสารว่ามีการประกอบกิจการประเภทนี้โดยเอามาทำในเคหสถานของตนซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อพี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้านชุมชนได้อันนี้ต้องต้องทำความความรู้และความเข้าใจและที่ที่สำคัญที่สุดก็คือกระบวนการของของเราที่จะต้องเข้มข้นในส่วนของการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่อยู่ในหมู่บ้านตำบลเนี่ยจะต้องรับรู้ข้อมูลและก็ต้องคอยติดตามสอดส่อง แล้วก็ในการที่จะต้องดำเนินการอย่างเข้มงวดความช่วยเหลือเนี่ยก็เราก็ได้ประสานทุกหน่วยราชการในการที่จะมีในเรื่องของเงินสงเคราะห์เงินช่วยเหลือต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของส่วนของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในส่วนของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดในส่วนของแรงงานยุติธรรมจังหวัด กาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็มีองค์กรภาคเอกชนต่างๆที่เขามาร่วมในการที่จะเยียวยาผลกระทบในครั้งนี้ก็จะมีซึ่งตรงนี้เราก็จะจะจะรวบรวมแล้วก็ดำเนินการในการทำบัญชีทุกอย่างให้ให้ครบถ้วนให้ถูกต้อง